หลับแล้ว กินอิ่มนอนหลับ นมไม่มีให้กินเลย หลับแล้วนะ ดูดิ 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 โอ้ยหลับแล้วอุ้ย อุ้ยน้องเพลงหลับแล้วอุ้ย ดูหายใจได้ยังหายใจเร็วอยู่เปล่า รู้สึกว่าหายใจ เบาแล้ว เออ ดูนี่น้องขี้เปล่า น้องขี้เปล่า โอ้น้องไม่ขี้น้องไม่ขี้ ตีนเท้าครบนะครับ ดูได้เห็นมีปานอยู่เมื่อกี้ มีปานเปล่าวะ ใครโทรหาแม่ ไม่น่าจะใช่ปานนะอ๋อเป็นรอยนี่ รอยเหมือนปานไม่ใช่เว้ย รอยนี่เฉย นี่มั้ง พี่ดุลรัก อุ้ยมันตื่นแล้ว แต่ตอนนี้หลับเป็นไก่แล้ว เอ้ย น้องเพลงหลับแล้วเหรอลูก สะดุ้งตื่นตลอดเลย คุณหมอเขาน่ารักคุณหมอดูใจดี เล็บยาวมาก ผมมาช่วยไอ้หน่อยตลก หวายแอบแอะแย้วแอบแอะแย้ว น้องวันนี้แอบแอะอีกแล้ว ของเราหลับฝันหวานเลยดูดิ ฝันหวานเลยนี่หลับโอ้โห หลับฝันหวาน น้องเพลงหลับฝันหวานอยู่ ไงลูก น้องเพลงหลับฝันหวานเหรอ โอ้หลับฝันหวานโอ้ย โอ้ยหลับฝันหวาน ร้อนป่ะลูก น้องหลับฝันหวานอยู่เพชรดูดิ พี่เพชรมาหานั่นนะพี่เพชรมาหา หลับคาจุกนมเลย โอ้ โอ้อันนี้จุกหลุดจุกหลุด อะไรพ่อช่วยจุกหลุดกันไม่เพชรพ่อ โอ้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 เอาจุกนี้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 มาลูกมาเออจุกอยู่นี่จุกอยู่นี่ จุกอยู่นี่นะ เอออันนี้จุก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  จุกหลุดจุกหลุด เออดูจุกก่อน จุกหลุด อ้าวจุกหลุดอีกแล้ว อ่ะมัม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  มัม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  โอ้จุกหลุด นอนจ้ะ นี่หลับคาจุกเลย ติ้งตุ้งติง ฝันหวาน ลูกใครเอ่ยหลับฝันหวานเลย หลับแล้ว โอ้ยหลับแล้วหลับแล้ว น้องเพลงหลับแล้ว น้องเพลงฝันอยู่ น้องเพลงฝันอยู่นะ น้องเพลงฝันอยู่นะ มาน้องเพลงไหวนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระวังระวัง ไงลูกไงลูก โอ้ไม่ร้องไม่ร้องนะ หิวเหรอ หิวนมแล้วหิวนมแล้ว ขยับให้นะ เออนอนซะลูกนอนซะ หิวหิว กินนมนะกินนมนะ เออเออเออโอ้โอ้โอ้ โอ้เพลงเงียบลูก อ๋ออ่าอ่าอ่า โอ้ยหิวนม จะดูดมือให้ได้เลย